ที่ช่วยรักษาสิว สิวอุดตัน สิวอักเสบ สิวเสี้ยน สิวผดอะไรพวกนี้นะคะ ก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาอัปเดต skincare routine ที่ช่วยรักษาสิว สิวอุดตัน สิวอักเสบ สิวเสี้ยน สิวผดอะไรพวกนี้นะคะ บอกหมดเลยไม่มีกั๊กเพราะว่าลี่ได้ลองแล้วแล้วมันผิวหน้ามันดีขึ้นจริงๆ ก็เลยอยากจะมาใช้ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะ ก่อนอื่นขอบอกก่อนเลยนะคะว่าสภาพผิวรี่เป็นยังไงก็จะใช้ skincare ในตัวนั้นอะเข้ามาช่วย ก็อย่างเช่นช่วงนี้ลี่เป็นสิวใช่ปะลี่ก็จะใช้ skincare ที่เกี่ยวกับสิวเท่านั้นจะไม่ใช้ตัวอื่นเลย ฉะนั้นแล้วการใช้ skincare ของลี่ก็จะแตกต่างกันออกไป งั้นในช่วงนี้ลี่เป็นสิวลี่ก็จะเริ่ม skincare ที่ช่วยรักษาสิวก่อนเนาะ ทุกคนมาดูให้จุใจเลยนะว่ามี skincare ตัวไหนบ้างนะคะ ก่อนที่ทุกคนจะไปดูก็ฝากกด1ไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ มาเริ่มจากตัวแรกกันเลยก็คือมาร์กหน้านะทุกคน อันนี้ก็คือ Pink Super Mask ตัวนี้ก็เป็นมาร์กหน้าที่ช่วยรักษาสิวอักเสบแล้วก็ช่วยทำให้สิวยุบภายใน 7 วันนะคะ นอกจากนี้ที่เขายังช่วยรักษาสิวใช่ปะเขาก็ยังช่วยทำให้ผิวเรานุ่มชุ่มชื่นแล้วก็แข็งแรงด้วยนะ แล้วก็ช่วยทำลายพวกเชื้อแบคทีเรียที่เป็นต้นเหตุของการเกิดสิวอีกด้วย เขาก็จะมีสารสกัดเมล็ดเบาบับที่ช่วยฟื้นฟูทำให้ผิวเราชุ่มชื่นแล้วก็ช่วยลดอาการอักเสบของสิว แล้วก็จะมีโคลนภูเขาไฟสีชมพูเนื้อละเอียดเลยนะทุกคนที่ช่วยทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึก แล้วก็ช่วยขจัดความมันบนใบหน้านะคะ ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของใบหน้าด้วยนะ แล้วก็ดีท็อกอย่างอ่อนโยนด้วยค่ะ แล้วก็มีสารสกัดของไฮยาลูรอนที่ช่วยกักเก็บน้ำไว้ในใต้ผิวทำให้ผิวเราอะดูแบบว่า อิ่มน้ำชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็ผิวเต่งตึงด้วย แล้วก็จะมี jojoba oil แล้วก็ว่านหางจระเข้นะคะ ช่วยลดอาการอักเสบของสิว และการระคายเคืองอย่างอ่อนโยนด้วย แล้วมีสารสกัดสำคัญสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือสารสกัดจากข้าวที่ช่วยผลัดเซลล์ผิว ช่วยลดความหมองคล้ำนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวหน้าเรากระจ่างใส แล้วก็สุขภาพดีด้วยค่ะ วิธีใช้ก็ง่ายมากเลยทุกคนก็แค่ผสมผงมาร์กนะ แล้วก็กับน้ำเปล่าใช่ปะให้ได้ความข้นที่พอดีไม่เหลวเป็นน้ำแล้วทุกคน แล้วก็จากนั้นอ่ะก็พอกทั่วผิวหน้าเลย โดยหลีกเลี่ยงบริเวณที่รอบดวงตานะทุกคนทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีใช่ปะแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดเลยค่ะ เทคนิคในการใช้มาร์กตัวนี้ใครที่ผิวหน้ามันอ่ะให้ใช้ ประมาณ 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์ ส่วนใครที่ผิวหน้าปกติสามารถใช้ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ได้ค่ะ นอกจากตัวนี้จะผสมกับน้ำเปล่าแล้วใช่ปะน้องเขายังสามารถผสมกับตัวอื่นได้ เช่นเซรั่มน้ำผึ้งโยเกิร์ตอะไรพวกนี้สามารถผสมเข้ากันได้ แล้วก็เอามามาร์กหน้าได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจน้องเขาเชอรี่ก็จะทิ้งอินสตาแกรมแล้วก็เว็บไซต์ให้กันแล้วกันเนาะว่าสั่งซื้อได้ที่ไหนนะคะ หลังจากที่ลี่มาร์กหน้าเสร็จแล้วใช่ปะลี่ก็มีความรู้สึกว่า ผิวหน้าลี่นุ่มมาก แล้วก็มันก็ไปช่วยขจัดความมันบนใบหน้าเราได้ดีเลยนะ มีความรู้สึกว่าผิวหน้าลี่ไม่ค่อยมันขึ้นนะทุกคน จะบอกก่อนเลยนะคะว่าทุกคนอ่ะต้องใช้อย่างต่อเนื่องนะ มันถึงจะเห็นผล ถ้าทุกคนใช้แค่ครั้งสองครั้งอ่ะก็บอกว่าเฮ้ยทำไมใช้ไม่เห็นผล อันนี้ก็คือจริง ๆ แล้วการใช้พวก skincare ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่ว่าใช้ครั้งเดียววันเดียวก็จะเห็นผลนะทุกคน แนะนำให้ใช้อย่างต่อเนื่องเนาะ ต่อไปหลังจากที่เรามาร์กหน้าเสร็จนะคะเราก็จะใช้โทนเนอร์ ก็คือน้องคนนี้เลย ทุกคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันแล้วแหละ เพราะว่าน้องเขาก็ดังมากเนาะ ตัวนี้นะคะก็เป็นโทนเนอร์ดอกคาเลนดูล่า คือมันเป็นโทนเนอร์สูตรไร้แอลกอฮอล์ยอดฮิตมาก ดังมาก ตัวนี้มันก็จะมีส่วนผสมของดอกคาเลนดูล่านะคะ เป็นอีกขั้นหนึ่งที่ช่วยทำความสะอาดผิวปลอบประโลมผิวได้อย่างอ่อนโยนนะคะ ช่วยปรับสภาพผิวให้เรานุ่ม และช่วยทำให้ผิวเราแข็งแรงมากขึ้น ตัวนี้ก็จะเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ผิวอ่อนแอ หรือว่าคนที่เป็นสิวผด วิธีใช้นะคะ ก็หลังที่เราล้างหน้าเสร็จ ก็ใช้ตัวนี้เทลงบนสำลีได้เลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆมาเช็ดบนใบหน้าเรานะคะ ในช่วงไหนที่ลี่เป็นสิวผดเยอะลี่จะชอบเทแบบเยอะๆเลยนะ แล้วก็ชอบมาแปะทิ้งไว้สักพัก เวลาเช็ดโทนเนอร์ก็แนะนำให้ทุกคนเช็ดย้อนรูขุมขนขึ้นไปนะคะ หลังจากที่ลี่ใช้โทนเนอร์เสร็จแล้วใช่ปะตัวต่อไปก็คือน้องคนนี้เลย ตัวนี้เราก็ได้พูดไปใน คลิปใช้แล้วชอบของครึ่งปีนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแอมพูที่ช่วยบำรุงผิวหน้าทำให้ผิวหน้าเราดูแข็งแรงสุขภาพดี ทุกคนจะบอกว่าคลิปแสงมันอาจจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูฝนใช่ปะท้องฟ้ามันก็จะ อ้อยแปรปรวนมากเลยทุกคน บางทีก็สว่าง บางทีก็จะคลึ้มคลึ้มเพราะว่าฝนจะตกนะคะ ก็ถ้าคลิปนี้คือแสงมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็ขออภัยด้วยนะ โอเคมาเข้าเรื่องต่อนะ ตัวนี้ก็จะไปช่วยยับยั้งแบคทีเรียนะ แล้วตัวเนี้ยดูแลเรื่องสิวได้ดีมาก คือที่เราชอบน้องเขาก็เพราะว่ามันไม่ทำให้สิวเราอะเกิดขึ้นมาใหม่ แล้วก็ช่วยลดพวกที่มันเป็นสิวแดงๆ หรือว่าสิวอักเสบอะคือยุบไวมาก นอกจากนี้ที่เขาช่วยรักษาสิวแล้วใช่ปะเขาก็ยังช่วยลดพวกรอยจุดด่างดำหรือว่ารอยแดง แล้วก็ทำให้ผิวหน้าเราชุ่มชื่นนุ่มมากเลยค่ะ ตัวนี้เป็นอะไรที่ลี่ขาดไม่ได้เลยทุกคน ถ้าหมดแล้วก็จะซื้อซ้ำอีก ถ้าเขาไม่เลิกผลิตนะทุกคน ขอร้องเลยขอให้มีนานๆเลยนะทุกคน เพราะว่าชอบมาก มาถึงตัวสุดท้ายของ skincare routine นะคะ ก็คือน้องคนนี้เลย อันนี้เพิ่งได้มาไม่นานนะคะ ตัวนี้มันก็จะเป็นครีมกันแดดสำหรับคนที่เป็นสิวโดยเฉพาะเลยนะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อครีมเจลบางเบามาก แล้วก็จะช่วยปกป้องผิวจากรังสี UVA UVB ตัวนี้มันจะช่วยลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียที่เกิดจากสิวด้วย แล้วก็ไปช่วยยับยั้งพวกเชื้อแบคทีเรียที่เกิดจากสิวนะคะ นอกจากนี้เขายังช่วยลดพวกรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวด้วย และควบคุมความมันไม่อุดตัน ปราศจากสารน้ำหอมและพาราเบนด้วยนะทุกคน แล้วก็คนที่ผิวบอบบาง หรือว่าคนที่ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้เลย เพราะว่าน้องเขาอ่อนโยน มากๆ ซึ่งจะบอกเลยนะว่าเป็นครีมกันแดดที่ลี่ใช้แล้วรู้สึกว่าสิวหน้าลี่อ่ะมันไม่ได้ขึ้นเลยนะคะ ปกติบางตัวพอใช้แล้วมันก็จะขึ้นแบบจุดหนึ่งสองจุดอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวเนี้ยก็คือแบบใช้มาได้สักพักหนึ่งแหละรู้สึกว่าสิวหน้าลี่มันไม่ขึ้นจริงๆ ก็เลยอยากจะมาแนะนำนะคะทุกคนโอเคค่ะ ก็อยู่กันมายาวนานแล้วเนาะก็หมดแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวมีคนสงสัยว่าทำไมใช้ skincare routine น้อยจังในช่วงนี้นะคะ ถ้าลี่เป็นสิวอะลี่ก็ไม่อยากใช้ skincare อะไรให้มันแบบเยอะๆ ให้มันไปหนักหน้าเรา เพราะว่ากลัวเป็นสิวอุดตันรอให้สิวหายก่อนเชอรี่ก็จะใช้ skincare ตัวอื่นอะเข้ามาช่วย ยิ่งช่วงที่ผิวหน้าลี่อ่อนแอลี่จะไม่ค่อยใช้รวมกันเลยนะคะ เพราะว่ากลัวแพ้แล้วก็กลัวสิวเห่ออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่าใช้แค่ประมาณนี้ก่อน ก็ใครอยากเอาเทคนิคในการใช้ skincare routine ของลี่ไปใช้ก็สามารถเอาไปลองใช้กันได้นะ เพราะว่าเราค่อยรักษาเป็นทีละ step step ไปนะคะ ผิวหน้าเรามีปัญหาเรื่องใดก็ใช้ตัวนั้นเข้าช่วยนะคะ โอเคค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ ใครมีคำถามอะไรหรืออยากจะให้ลี่ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เชอรี่ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย